ปราการ ประสานขอรถพยาบาลจากหน่วยในพื้นที่ของจังหวัดเข้าสนับสนุน ประสานส่งผู้บาดเจ็บเข้ารับการรักษา ทางด้านเลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติขอชื่นชมทีมฉุกเฉินนะครับที่สามารถปฏิบัติงานตามแผนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นผลมาจากการที่ทางท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้มีการฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุ ร่วมกับหน่วยงานการแพทย์ฉุกเฉินในพื้นที่เป็นประจำทุกปี เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็สำคัญเรื่องการฝึกซ้อม
ใช่ค่ะ
ให้มีความคล่องแคล่ว ให้เรียกว่าสามารถทำได้อัตโนมัตินะพร้อมที่จะ
เตรียมพร้อมตลอดอะเนาะ
ใช่เตรียมพร้อมรับมือกับเหตุฉุกเฉินที่พร้อมจะเกิดขึ้นตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้ก็ต้องชื่นชมการตั้งสติ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ความรวดเร็วในการช่วยเหลือของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องตั้งแต่บนเครื่องบินเลย
อืม อืม
มาจนถึงที่สนามบินแล้วก็ที่โรงพยาบาล
ใช่ค่ะท้ายที่สุดก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียแล้วก็ขอให้ทุกคนที่ได้รับบาดเจ็บรักษาตัวจนปลอดภัยแล้วก็กลับประเทศปลายทางอย่างสวัสดิภาพนะคะท้ายช่วงนี้คุณผู้ชมพามาดูกิจกรรมเฉลิมฉลองสุดยิ่งใหญ่ของบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนค่ะกับงานนี้ 35th ศุภาลัย Anniversary Grand Opening of ศุภาลัยไอคอนสาครค่ะเฉลิมฉลองในโอกาสที่ครบรอบ 35 ปีอย่างยิ่งใหญ่พร้อมก้าวสู่ศตวรรษที่ 4 เติบโตอย่างแข็งแกร่งและยั่งยืนมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำในการพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์ระดับประเทศต่อไปติดตามได้เลยค่ะ
ดร.ประทีปตั้งมติธรรม ประธานกรรมการบริหาร บริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนเปิดเผยว่า 35 ปีที่ผ่านมา ศุภาลัยได้พัฒนาโครงการที่อยู่อาศัย ทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์โฮม และคอนโดมิเนียม ที่ครอบคลุมทุก segment และทุกระดับราคา ครอบคลุม 29 จังหวัดทั่วประเทศ ปัจจุบันมีโครงการรวมทั้งสิ้น 414 โครงการ มูลค่ารวม 468,048 ล้านบาท อีกทั้งมีตัวเลขสินทรัพย์รวม 90,795 ล้านบาท ที่แสดงให้เห็นถึงสถานะทางการเงินอย่างยาวนาน นอกจากนี้ยังได้การรับรองมาตรฐานสากล ISO 9001 2015 มีการออกแบบถูกต้องตามกฎหมาย และมาตรฐานวิชาชีพ พร้อมทั้งใช้วัสดุต่างๆ ตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม เน้นการออกแบบเป็นบ้านประหยัดพลังงาน ทำให้ช่วยลดค่าไฟฟ้าของผู้อยู่อาศัย อีกทั้งมีบริการหลังการขายต่างๆ เช่น ศุภาลัยแคร์ เสมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวคอยดูแล 24 ชั่วโมง และในโอกาสพิเศษเพื่อเฉลิมฉลอง 35 ปี ก้าวสู่ศตวรรษที่ 4 ศุภาลัยจัดงานเฉลิมฉลอง และเปิดตัวโครงการเมกะโปรเจกต์สุดยิ่งใหญ่ ศุภาลัยไอคอนสาทรใจกลางกรุงเทพ ที่มีมูลค่ากว่า 20,000 ล้านบาท จัดทำเป็นโปรเจกต์ Mixed Use ด้วยการรวมที่อยู่อาศัยระดับ luxury สำนักงาน ร้านค้าเกรด A พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย นอกจากนี้ยังมีประติมากรรมอย่างเช่น Leaping Forward Kangaroos ซึ่งได้รับเกียรติจากพณท่านดร.แองเจล่า แมคโดนัลล์ เอกอัครราชทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทย ร่วมพิธีเปิด สัญลักษณ์สัตว์ประจำประเทศออสเตรเลีย ที่จะกลายมาเป็น iconic ใหม่ใจกลางสาทร
ความเป็นผู้นำของอสังหา นะของศุภาลัยก็คือการพัฒนาจำนวนโครงการมากกว่าบริษัทอื่นๆนะในปัจจุบันเฉพาะในประเทศเรายังมีในต่างประเทศการขยายการลงทุนไปในหัวเมืองต่างจังหวัดในประเทศไทยเนี่ยก็เป็นผู้นำนะฮะที่เราบุกเบิกการ ขยายตัวไปในต่างจังหวัดแล้วก็ช่วยพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศช่วยให้คนในหัวเมืองมีบ้านที่ดีๆอยู่นะฮะนอกจากนี้เรามีการพัฒนารูปแบบการออกแบบเรามีนวัตกรรมทุกสัปดาห์ก็ว่าได้เราจะมีของใหม่ๆออกมาทำบ้านให้ดีขึ้นให้ตอบโจทย์ลูกค้ามากขึ้น
ขณะเดียวกันในปีนี้ ศุภาลัยได้เดินหน้าลงทุนต่อเนื่องในประเทศออสเตรเลีย พัฒนาโครงการที่อยู่อาศัยขยายเพิ่ม 12 โครงการ ส่วนแผนการดำเนินงานในอนาคต บริษัทตั้งเป้าหมายการเติบโตทั้งด้านยอดขาย รายได้และกำไร ด้วยการพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัย ครอบคลุมทั่วประเทศมากยิ่งขึ้น และสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์พร้อมนวัตกรรม ที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า ด้วยความพร้อมทางต้นทุนทางการเงิน ด้านตลาดและการขาย การบริการอย่างครบวงจร รวมทั้งยึดมั่นการดำเนินธุรกิจ ด้วยความยั่งยืนและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
TPI Green Alkaline Wash ผลิตภัณฑ์ล้างผักและผลไม้ โดยไม่ส่งผลต่อกลิ่นและสีของผักผลไม้หลังจากล้าง ช่วยชำระล้างฝุ่นสกปรกและสิ่งปนเปื้อนให้หลุดออกง่ายดาย สั่งซื้อได้ทาง Big C Foodland Villa Market ตั้งหัวเสง กูเม่มาร์เก็ต Home Pro ริมปิงซูเปอร์มาร์เก็ต ร้านขายยาหมีบิน Lazada Shopee Call Center 0819359681 085-660-8565 เว็บไซต์ tpipoline.com Line @tpipl.